นางฟ้าตัวน้อยนะครับนี่
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวา
อยู่บ้านไหนครับเนี่ย
สวากขาโต
บ้านนนหอบ่เนี่ย
ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะ สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะ
ก็จะได้เวลาออกรับบิณฑบาตแล้วเด้อนะครับนี่ หลังจากครูบาอาจารย์กล่าวธรรมะและก็ให้พรนะครับ สาธุสาธุ มาคนเดียวบ่คุณแม่นี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าแม่กนกพรพหลทัพนะครับ ช่างบายสีนะครับ บายสีงามๆนะครับนี่ <laughs> แต่ว่ากว่าจะมาได้นะครับนี่ ขออนุญาตถ่ายภาพแม่ชีแม่ขาววัดบ้านเก่าบ่อก่อนนะครับนี่ ในฐานะที่มาด้วยกันนะครับ <laughs> เด้อกว่าจะมาได้นะครับนี่ มีน้องบัวลำพูแทรกอยู่คนเดียวนะครับ <laughs> นะครับแม่ขาวแม่ชีญาติโยมนะครับ ออกมาจากลานธรรมนะครับ มารอใส่บาตรสงสัยจะ มาผิดที่แล้วนะครับ กับผมอาตมาภาพนะครับ <laughs> ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ เด้อคณะสงฆ์อยู่โน่นนะครับนี่ โยมแม่ของหลวงพ่อเจ้าอาวาสนะครับ ยังหนุ่มๆอยู่นะครับนี่ สาวน้อย ได้ยินพูดนี่เนาะได้ยินอยู่เนาะ โยมพ่อก็ยังหนุ่มๆอยู่ได้อยู่บ้าน โยมพ่อใหญ่แหม่ เด้อขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ นี่นะครับญาติโยมนะครับ ช่างบายสีก็มาอยู่นี่นะครับนี่ไผนอเฮ็ดคลิปเลี้ยวนะบ้านนี้ <laughs> ช่างบายสีคลิปเลี้ยวนะครับนี่ พระเอกน้อยนี่ซื้อวังไหนเนาะนี่เนาะนี่ นะครับ เดินเซหน้าเซหลังอยู่นี้นะครับ ไม่รู้ชื่ออะไรนะครับนี่ <laughs> หนูน้อยนะครับนี่ ได้มาได้ใส่ระบาดนี่
ทุ่งไหหินจ้า
ตู้ จะมันยังละหัวก่อนละเด็ดถุงไงหินนะสิ
ย่านเว้าเพี้ยน
ป้าเดียว
ก็สิหัว
ราคาจักบาทเลยนี่
อันคันเว้าเป็นเงินไทยอันห้าร้อยคันเว้าเป็นเงินเขาอันล้านหนึ่ง
ป้าราคาเป็นล้านเลยนะครับนี่ล้านกีบนะครับ โอ้ ขอโทษขออภัยนะว่าจะไม่ขำมันอดไม่ได้นะครับ สาธุสาธุ หวยก็ย่างกวนให้ได้พูดน้อยๆนี่ฮะ นี่นะครับหนูน้อยนะครับเดินเซหน้าเซหลังนี่ชื่ออะไรครับเนี่ย อ๋อ อินดี้ อืมนะครับนี่ เด้อ พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูอิทธิโชตินะครับ เมตตาให้ธรรมะแล้วก็ยัง เมตตานะครับเป็นประมุขประธานออกรับบิณฑบาตวันนี้พระมหาเถระนะครับ ผู้ใดน้อยสิไปรับบาตรแล้ววันนี้ มันนั่งผีเด้อบอกเด้อ วีเพิ่นเพิ่นควัก เจ้าหน้าที่ถ่ายบาตรนะครับไม่ทันนะครับวันนี้เด้อนะครับขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ พระเดชพระคุณนะครับเมตตาให้ธรรมะเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ออกรับบิณฑบาตจากญาติโยมนะครับเนี่ย
ยกสิ่งว่าอธิษฐานเอาเด้อ เฮาบ่ได้เป็นผู้ประเสริฐแท้
พระอาจารย์เทศน์บือน้ำโพลงยูทูบคนมาเบิ่ง สองพัน กว่าคนหุ่นเลยครับ ป้าดวันเดียวที่ส่ง ไปให้เด้อครับ นะครับเทศน์เรื่องข้อวัดปฏิบัติที่ไม่ผิดนะครับ เออ พระอาจารย์พระครูนะครับ หนูน้อยสีเหลืองนี่ชื่ออะไรครับเนี่ย ขอโทษขออภัยนะครับ ถ่ายตามบรรยากาศเด้อนะครับญาติโยมญาติธรรมที่มาปฏิบัติธรรมที่นี่นะครับ ทำบุญใส่บาตรนะครับทุกวันนะครับ วันนี้เป็นวันที่ห้าแล้วนะครับเป็นวันพ่อแห่งชาติด้วยนะครับ งานปฏิบัติธรรมที่วัดป่าธรรมวิเวกนะครับบ้านดอนหอตำบลข้าวสารอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีนะครับเริ่มมาตั้งแต่วันที่หนึ่งนะครับ แต่กล้องมันไม่เป็นใจนะครับหมุนไปทุกทิศ